สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อน ตอนนี้พ่อเจ้ยกับน้องมี่กำลังใส่ขี้เขียดพี่น้องเอ้ย กำลังสิเฮ็ดตากไว้กิน ยามบ่มีแนวกิน โห เพิ่นกำลังใส่ตากพี่น้องเอ้ย เขียดได้เป็นหม้อพู้นเด้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะ ตัวนี้บ่ทันได้ใส่นี่นะ ตัวนั้นน่ะใส่แล้วแล้ว โอ้ กำลังใส่พี่น้องเอ้ย ใส่ตาก โอ้ นำนางมีเพิ่นกำลังอันนั้น เป็นผู้ทุบ <laughs> มือสังหารเนาะซะ โอ้ นี่แหละบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดอันนี้ก็จักสิหาแนวใด พ่อเจ้ยเป็นผู้ใส่ ใส่นำบ่ไหวแล้วว่าซะ
ซื้อขายกะขอขายให้เด้อ ไผอยาก
แม่นบ่
มาเอาเอง
ไคแน่แต่แดดแฮงนะพี่น้อง ตากมื้อเดียวก็แห้งแล้ว
แห้ง
เขียดแห้งพี่น้อง
ต้องจ่ายเงิน
กำลังใส่
เขียดก็น้อยโพด
เขียดน้อยพี่น้องเอ้ย ใส่ตาก เพื่อสิแล้วพ่อเจ้ยว่า เดี๋ยวสาวบัวลอยสิอันนะ
มันน้อยโพดเฮ้ย
สิไปตำเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย
น้อยๆ ซะ
<laughs> นี่น้อยซะว่าซั่น ที่แท้ก็ไปเยื่องเองดอก หักตีหมูได้ สาวเจ้ยเพิ่นเอาตัวน้อยพี่น้องเอ้ย
เอาตัวใหญ่
เอาตัวน้อยตัวใหญ่ใส่กันน่ะแล้ว เฮามาเฮาก็ตาก ตากไว้ เจ้าก็จับทีเดียวสองตัวนี่
เฮ้ย เอาไป
เจ้าว่าเฮ็ดได้บ่จัก น่ะ
น่ะ จับสามตกหนึ่งนะ บาปเลย
ตากไว้แล้วก็เวลาลูกหลานบ่มีแนวกินก็ทอดก็ได้ แล้วก็เฮ็ดอันแจ่ว เฮ็ดอันแบบว่าเฮ็ดคือแจ่วป่น ปิ้งป่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
เขียด
บ่มีเสียหายอีก เขียดแห้งนะ
เขียด
เขียดโตใหญ่ ช่วงนี้นะเขียดนะไข่เด้พี่น้องเอ้ย เริ่มไข่แล้ว
ไข่มันน่ะ โอ้ เบิด
สิตาก
ได้เป็นหม้อพู้นพี่น้องเอ้ย แค่แม่นอันนั้นนะ พี่น้อง หลังจากรอพ่อเจ้ยกับนางน้องมีเพิ่นอันใส่เขียด สาวบัวไลก็สิมาอันนี้ มาซอยหัวสิงไคใส่ ซอยแล้วก็ตำ ตำใส่กระเทียมแหน่พี่น้องเอ้ย เพิ่มความหอม ดับกลิ่นคาวพี่น้องเอ้ย เฮาก็ตำแล้วก็เฮาก็ไปคลุกใส่กับอันเขียดโตที่ใส่แล้ว เฮาก็ใส่เกลือกับแป้งนัว ถ้าผู้ใดมีรสดีก็ใส่รสดีก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าสาวบัวไลบ่ได้ซื้อรสดีมา บ่ค่อยได้กินพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้กินรสดี ใบนี่ก็ใส่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดบ่มักใบก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปตำอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ช่วงยามแล้งนี่หัวสิงไคก็อึดเด้พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสาวบัวไล บ่ฮู้มื้อนี้พ่อเจ้ยสิพาไปเยื้องเขียดหรือบ่ ยังบ่ฮู้เด้อพี่น้อง เฮาสิใส่ครกพี่น้อง ตำ ตำพี่น้องเอ้ย ตำอันหัวสิงไคกับกระเทียมใส่กัน พอเฮาไปตากแล้วก็พอแห้งแล้วเฮาก็ไปปิ้งไปหยังก็หอมพี่น้องเอ้ย
เดิน
ใส่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย สาวบัวไลก็สิมาปรุง เฮาก็ใส่เครื่องตัวที่เฮาตำแล้วนะ หัวสิงไคกับกระเทียม เอาลงก่อน เพิ่มความหอม ดับกลิ่นคาวพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้คือแป้งนัว
ใส่หลายเด้อ มันหวาน
หวานบ่ บ่เจ้ยบ่ห้ามใส่หลาย หวานว่าซั่น อันนี้ก็เกลือเฮาพี่น้อง เกลืออยู่พี้ถุงใหญ่เด้อพี่น้อง พอบ่ พอเนาะ คนให้เข้ากันพี่น้อง คลุกๆ ให้เข้ากัน โอ้ย เหี่ย แล้วเฮาก็ตากไว้กินพี่น้องเอ้ย ยามบ่มีแนวอยู่แนวกิน ลูกหลานก็มี เขียดแห้งก็ยังไคพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิใส่กะด้งพี่น้อง เพราะอันนี้เฮาก็ใส่กะด้งเฮา พอคลุกเสร็จแล้วเฮาก็สิใส่กะด้งพี่น้อง เอาใส่กะด้ง ตากไว้ ตากไว้ มื้ออื่นมันก็แห้งเนาะพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสาวบัวไลแห้ง อันฮ้อนหลาย จนอยากเต็มคันซาม จนสิเหลือกะด้งพี่น้องเอ้ย ตากใส่กะด้ง จนสิเหลือกะด้ง เหลืออีหลีเฮ้ย เหลือกะด้งอีหลีเฮ้ย ใส่แล้วบ่
ใส่แล้วนะ
แล้วก็แห้งเอง แห้งเองเนาะ ยายใส่เลย แล้วแห้งเองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถืกแดดก็แห้งแหละ เรียบร้อยพี่น้อง เฮาก็จะเอาไปตาก พี่น้อง บักใหญ่เลย กดอะไรว่างซะก่อน ให้พ่อเจ้ยย่อใบพี่น้อง เพราะว่าเต็ม เต็มคักเต็มแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ พ่อเจ้ยสิไปห้อยใส่เบิ่งพี่น้อง นำไป พ่อเจ้ยกำลังสิไปห้อย หาเด้ หม่องห้อยเฮา ยามมื้อเช้ามากะแดดตอก นี่ห้อยไว้พี่น้องเอ้ย หาเด้ หม่องตากเฮา
เรียบร้อย
เรียบร้อย เป็นการอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยเพื่อยามนั้นไหนกะลูกหลานกินพี่น้องเอ้ย ตาก นี่แหละ เฮาเยืองจักมื้อ สองมื้อเลยเนาะ สองมื้อพี่น้อง เยืองสองมื้อ ได้เขียดจนอยากเต็มคันซาม จนอยากเต็มคันซามพี่น้องเอ้ย ใส่หากะแล้ว หลังจากอันแกงเขียดแล้ว แล้วก็พ่อเจ้ยกับน้องมีเพิ่นกำลังใส่ มาฮอดนี่ สาวบัวไลก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง สิได้อำลาพาจาก อำลาด้วยอันถาดเขียดแห้งพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี